อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องรีวิวสินค้าที่สั่งนะครับ ในช่วงโปรสี่เดือนสี่ที่ผ่านมาเนาะนะครับ ก็เป็นโทรศัพท์นะครับ vivo วี ห้าสิบ นะครับ ก็สภาพกล่องที่ที่ได้มาเนาะนะครับ ก็ยังไม่มีการแกะนะเป็นพยานร่วมกันนะครับดูนะฮะ ดู นะครับ ซีลอย่างดีเนาะแต่ว่า เขามาส่งช่วงที่ผมไม่อยู่เนาะอันนี้เหมือนมีรอยอะไรสักอย่างนะเนี่ยนะฮะตรงเนี้ย นะครับแต่ช่างมันเนาะก็เนี่ย นะครับอันนี้ผมแกะกล่องรีวิวเพื่อให้ร้านเขาดูนะว่าไม่มีการแกะการอะไร ก่อนหน้านี้เนาะนะครับขอตัดเลยแล้วกันนะ กรรไกรก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูตัวผลิตภัณฑ์มันข้างในเนาะเป็นยังไงเนาะอันนี้ออกมาแล้วนะครับ สองเส้นวางนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อที่อยู่เนาะแล้วก็เขาโค้ดส่งมากับบริษัทเฟดนะ นะครับ ก็ยังปกติดีอยู่เนาะข้างในมีน้ำหนักอยู่ นะครับ ก็กลัวจะเป็น น้ำหนักอย่างอื่นอยู่นะครับ จริงๆผมสั่งโทรศัพท์เนาะนะครับ ใช้ การแกะแล้วเนาะ นะครับ ก็ เป็นโทรศัพท์ vivo วี ห้าสิบ นะครับขออนุญาตแกะแบบนี้เนาะนะครับ ก็อาจจะไม่ ไม่โบ๊ะบะมากเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราเป็นคนทนุถนอมของ นะครับข้างในนะครับเขามี ใบสั่งสินค้า เอส ซี จี เจ ดับเบิลยู ดี ด้านขวาแล้วก็ร้านชื่อร้านเขาเนาะ นะครับ vivo นะครับผู้ออกเอกสารผู้ส่งสินค้าผู้รับสินค้า นะครับ อันนี้ผมไม่รู้เขามีอะไรบ้างนะมีน่าจะมีเคสให้มั้ง gift set อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับช่างมาเถอะ นะครับ ผ่านไป อันนี้เป็นตัวข้างในเขาเนาะนะครับกล่องก็หมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวเขานะ ขออนุญาตวางกล่องไว้นะครับ กล่องก็ไม่มีอะไรครับ เออวะ ผมนึกว่ามันจะมีอย่างอื่นด้วยนะ อืม อันนี้เป็นพยานร่วมกันเนาะ นะครับโอ้มีอยู่นี่วะ มีเหมือนเหมือนฟิล์มนะผมว่านะ นะครับ อ่า เขาหุ้มมาอย่างดีเลยเนาะนะครับ วี ห้าสิบ Premium Gift นี่ไง Premium Gift ข้างในจะเป็นตัวโทรศัพท์นะครับ นี่เลยโทรศัพท์ นะครับตัวโทรศัพท์ตัวโทรศัพท์พร้อมกับ กิฟกิฟ นะครับ เป็นไงครับทุกท่าน วี ห้าสิบ นะครับขอให้เป็นแรมสิบสองแล้วก็รอมสองห้าหกนะครับ จะดีมากเลยแต่ถ้าไม่เป็นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะ นะครับ ช่วงที่ตรงนี้ผมก็ขออนุญาตถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้เนาะเพราะว่า ผมยังไม่ได้ถ่ายแล้วก็นี่เพิ่งแกะนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะตัวไหนก่อนเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ gift set gift set นะครับ ดูได้ว่ามีอะไร gift set เขาเนาะ นะครับ อันนี้ผมรีวิวแกะกล่องไว้เนาะเพราะว่าเป็น ตัวยืนยันว่าเราได้รับสินค้าจริงแล้วก็ มันไม่ได้เกิดจากความแบบ ถ้าสมมติว่ามันจะมีสินค้าบกพร่องนะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดนะเพราะตอนผมซื้อมาผมก็ไม่เคยเกิดนะ อ๋อนี่ไงนะครับหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเคสเนาะเคสเขา นะครับเคสก็อย่างนี้แหละมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยเคสโอ้แข็งเหมือนกันเฮ้ย เป็นเคสแข็งครับ แต่สีมันก็ออกหม่นๆต้องใส่ต้องลอกมันเหมือนเป็นฟิล์มแล้วนะ เดี๋ยวต้องลอกแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนมันอาจจะมีเคสแถมใน ในข้างในมันนะ นะครับในกล่องมันนะเดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคถือว่า ใช้ได้นะครับ premium set แล้วก็เรียกว่าอะไรเนาะ <laughs> นะครับเนี่ยผ่านไปเนาะจบแล้วนะครับ ตอนนี้พระเอกของเรานะครับ เป็นตัวนี้นะ ก็โทรศัพท์เคลื่อนที่รุ่น วี สองสี่สองเจ็ด สีแดง ผลิตที่ประเทศจีนฮะ นะครับก็ผลิตประเทศจีนเนาะ นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากรัมนะครับ ผลิตวันที่ยี่สิบเดือนมกราคมสองพันยี่สิบห้าเดือนนี้เดือนอะไรวะเนี่ย เดือนเมษาประมาณสามเดือน ก็มีตาเนี่ยนะ ตา เหมือนกสทชเหมือนอะไรแล้วนะครับ ครบถ้วนกระบวนความ นะครับ ก็คงไม่ใช่สินค้าแบบ หลอกๆแล้วมั้งนะ นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราลองดูนะว่าเป็นยังไงนะครับเอาแล้วกันนะ แกะแล้วกันเนาะ ลีลาอยู่ใหญ่ อันนี้ก็เป็นซีลพลาสติกนะครับ ผมแงะแล้วนะเป็นพยานร่วมกัน เนี่ย รูดมาละนี่ก็พลาสติกนะครับ วางก่อนแล้วก็ ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ โอ้โห ยากเลย มันมีอะไรโอ้มีตาตรงนี้ นะครับมันมีซีลตรงนี้นะครับ เขาคงป้องกันการแกะแงะอีกชั้นหนึ่งเราก็ว่าอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเนาะไม่รู้จะเอาแบบออกแบบไหนเอาแบบนี้ดีกว่า ไม่ใช้วิธีฉีกละ อืม แงะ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 กรึบนะ ขึ้นมาแล้วกันเนาะ นี่เลยนี่เลยโอ้ว้าว นี่ครับขึ้นมาแล้วเนาะมันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ นะดูนะทรงนี้ก่อน แล้วก็โอ้โห แล้วก็มันจะมีตัวนี้อยู่ข้างล่าง นะครับ อันนี้ตัวโทรศัพท์เรานะ เดี๋ยวผมขอหงายฝามันมา ดูข้างในตัวนี้ก่อนเนาะตัวนี้แผ่น ตัวนี้ก็ที่รองโทรศัพท์ ตัวนี้ก็เป็นเคสนะเคสจะนุ่มนิ่มกว่าเมื่อกี้นะ นะครับอันนี้เป็นเคสที่มันอยู่ในกล่องเนาะอันนี้เป็นคู่มือ โอ้ดูดิครับ ตัวชาร์จมันเบลอเลยเนาะเก้าสิบวัตต์นะ แล้วก็สายนะครับสายชาร์จ เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ to Type C เนาะ นะครับ อันนี้หัวชาร์จกับเบลอเลยนะ แต่มันชาร์จไวเนาะชาร์จไวกว่าโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ Samsung เยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเข็มจิ้มซิม นะครับ โทรศัพท์หมื่นกว่าบาทนะครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็อันนี้เป็นคู่มือนะครับ ก็ ก็ดี <laughs> อันนี้ขออนุญาตวางก่อนเนาะนะครับ ก็ไม่รู้มันยังไงเป็นไงละตอนเนี้ยนะครับ มันลงยังไงวะเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้ค่อยดูคลิปรีวิวอีกทีหลังแล้วกันนี่เป็นเคสเขาเนาะเดี๋ยวผมค่อยใส่เคสแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราดูตัวนี้แล้วกัน นะครับ เราใช้วิธีการดึงแล้วกันนะดึงหรืออะไรดี ไม่อยากจะทำลายมันมาอ่าดึงมาแล้วกันเนาะกรึบ วางไว้ก่อนนะครับ โอ้โหดูสิครับสี เหมือนในห้างที่ผมไปมาเลยเนาะ หนักไม่หนักมากนะ พอดีสวยอะนะครับ เออดีว่ะ vivo นะครับดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดเลยกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปที่ทำงานนะครับเพราะว่า กด power แล้วนะครับ power แล้ว power แล้ว นะครับรอดูอีกสักหน่อยเนาะ นะครับเป็นยังไงบ้าง vivo ห้า จี เนาะมันขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เคสเขานะเดี๋ยวเราค่อยใส่ ใช้เวลารันอยู่ ประมาณหนึ่งเลยเนาะ อาจ้าสวัสดี เริ่ม ไทย ฉันได้อ่านไว้ก่อนเนาะตามองไม่ค่อยเห็น อืม ตั้งค่าโดยใช้อุปกรณ์เครื่องอื่น iPhone to iPad อะไรก็ไม่รู้ครับข้ามไปก่อนแล้วกันนะ อืม ข้ามข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ตั้งแบบออฟไลน์มีด้วยเหรอวะ อืม นะเดี๋ยวเอาเป็นว่า มันใช้ได้เนาะเดี๋ยวผมจะไปที่ทำงานแล้วก็ เดี๋ยวจะใช้ Wi-Fi ที่ทำงานดีกว่ามันแรงกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยตั้งกัน ตอนนี้ก็ ถือว่า โอเคอยู่นะ นะครับเดี๋ยวเราลองใส่เคสดูก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอปิดเครื่องก่อนเนาะอ๋อมันปิดเครื่องวิธีนี้ นะครับ ใส่ดูที่ว่ากล้องมันจะนูน ออกมาขนาดไหนเนาะ เพราะว่าเคสที่เขาแถมมาก็ถือว่า ถือว่าหนาพอสมควรเลยนะอันนี้ ผมว่าเขาไม่น่าไม่น่าจะติดฟิล์มมานะอันนี้ผมเดานะ ฟิล์มหน้าจอ แต่ว่ามันบางมากเลยนะ อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่วางแล้วเป็นยังไงวะเนะ คือคือเรากลัวกล้องตัวนี้นะมันจะจะกระแทกเนาะ นะครับ แล้วก็มันอาจจะขูด เรากลัวตัวนี้มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองดู premium grip ที่เขาให้มาเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็บางนะเคสที่เขาให้มาก็โอเคอะนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะนะฮะ โอเคนะครับ ถือว่า ผ่านเนาะเดี๋ยวก็ค่อยพิจารณาว่าจะใส่เคสอะไรดีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ทำงานนะว่า ผมทำแล้วจะเป็นยังไงนะเอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ